เออพอดีเป็นน้ำตกเลยครับ ลิ้นเด้อพี่น้องก้อยลิ้น ก้อย ก้อยซกเล็กลอยเลือดครับ เบิ่ง เอ้ย พอดีเหิมๆเลย เลือดแง้มจักหน่อยมันจังบ่เหนียวครับ อืม คำปลาไว้แน่มันก็สิขึ้นแดงๆเป็นรอยเลือด <laughs> บ่แม่นเลือดแย้มเอาเพียลงก่อนครับน้ำเพียนี่ต้มเลยพี่น้องเอ้ยยังร้อนๆอยู่นี่ น้ำเพียโอ้เลือดเฮาสิบ่สุกก่อนบ่ เอ้าใส่จักหน่อย อ้าวพริก พริกนี้ มักแซ่บมักเผ็ดมักนัวใส่เอา มักลูกโดดกัดพร้อม <laughs> ส่งท้ายสงกรานต์ครับมื้อนี้ จัดลอยเลือดใส่ ใส่ลิ้น ข้าวคั่วหอม ข้าวคั่วนี่ แนวนัวครับนี่ สดๆมาจากเคียงเนื้อเพิ่นครับเพิ่นแถมให้ซื้อลีนแล้วเพิ่นแถมให้ซ้ำนี้แหละ ใส่เบิดแล้วเนาะ ขมอำลำเลยแล้วนี่ หอมรวมลงไป หอมรวม ใส่ขึ้นนี่น้ำ จึงคักขึ้นนะ มันจะเพิ่มความนัวได้พี่น้อง สกเล็กลีนครับมื้อนี้เอา เอาเดือดสดน้ำ เอาละนี่ก็ได้ คักเลย อืม ยอมเล็บจังหน่อย โอ้ เบิ่ง ขาดข้าวคั่วบ่ครับ เบิ่งยังบ่ทันหอมปานใดครับ ใส่เบิดเลย เอา เบิ่ง ซีมันก็ดูพี่ เห็นบ่ โอ้ ลืมใส่น้ำปลาครับ จางนิดหน่อย หาอยู่คือบ่นัวปานใด แป้งนัวบ่ต้องตวงครับเอาใส่เลยแป้งนัวเฮา เอ้ย เอ้ย คักแล้วบาดนี้ไปพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้เมนูแซ่บแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อย่างลิ้น อันเอาพอดีน้ำตกครับลอยเลือด เลือดก็อยากสุกไปนำเพียพุ่นละวะ <laughs> ย่างจักหน่อยเพราะมันหอมๆครับ อันนี้สิเป็นทางต้มครับ เฮ้อมีหยังมันอันนี้
อัน ลิ้นมันคือกันบ่ดำ
โอ้ลิ้นมันเพิ่นลอกออกครับ
ตัวนี้ก็ได้ เออลอกออกมันจะบ่เหนียวอืม
อันใดเป็นตาเหนียวลอกต้มซดน้ำ
แม่น
น้ำนี้เฮ็ดสิขมๆจักหน่อย
ให้มันอำลำเนาะ
อันนี้สิบ่ค่อยเหนียวครับ มื้อนี้มากินกับเชฟจานต้องยับเขาจักหน่อยนะครับ
ครับผม
มาเชฟจาน โอ้ย
อ้าว
กินข้าวเช้านำกัน
อืม
เป็นสงกรานต์มื้อสุดท้ายเนาะครับเนาะมื้อนี้
แม่น
เลยจัดเลยลาบลิ้น
น้ำก็บ่ได้เล่นเนาะบ่ดำเนาะ
ลอยเลือด โอ้ย เอาเอาเชฟจาน
อ้าว
ใส่กับข้าวร้อนๆมื้อนี้
อืม
แซ่บๆอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา แบบว่า
แม่น
ฝนตกเนาะเมื่อคืนนี้ มื้อวานนี้ฝนตกแรงนะครับทางบ้านบ่าวดำทั้งฝนทั้งลมมื้อนี้ก็เป็นสีเอาๆอีกแล้วแหละ เอ้าจั่งใดก็แซ่บเลยมื้อนี้
ข้าแต่หยังก็ข้าแต่ถือมันตัวเนาะฝนก็บ่ดำเลยบ่ได้สาดหม้อแบตเนาะ
อืมขมลำ
อืมประกาศหินแปลว่าคือใหญ่ไวแท้อืม
อือหือ
คักเนาะบ่ดำอ้าวใส่เลือดมันเบิ่งตุ
สูตรฝีมือบ่าวดำเองครับ
อืม
ตอนบ่าวดำเทเลือดลงนะเพียมันยังอุ่นๆอยู่นะ
มันก็ลวกกันเนาะ
แม่นอืมทางผีเด้อเซฟเด้อสด
มันร้อนบ่ทางนั้นก็ได้
อุ่นลองทั้งกระเทียมใส่น้ำอืมกระเทียมคือเผ็ดดีแต่เทปจาน
ฮ้อน
โอ้ออกหอนเลยแม่
อืม
ต้มเปื่อยๆทั้งพี่
เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยเนาะ
โอ้ พลอยคักเนาะ
แม่น
เผาลอกหนังมาต้มมันสิพลอยเด้อพี่น้องเด้อบ่าวดำเราบ่ได้เผาให้เบิ่งครับ อืม เพิ่มความจดจัด
แม่นเขาว่า อั่น อิหยังเกาะ หักน่ะมันสิเผ็ดเด้บ่ดำ
มันหน่วยเลยครับ
อืม ลองเบิ่งแบบบ่หัก
เอาเลยแซ่บๆ
มันสิเผ็ดหรือบ่เผ็ด คันบ่เผ็ดหยังเกาะ คันบ่เผ็ดไปโรงบาลโลด
อืม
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 ให้แต่ว่าฝนตกนำบ่ดำเนาะ เย็นแหน่จักหน่อย
ฝนตกแต่ก็เอาครับ อันนี้ก็
ไอขี้ดินขึ้นมา
ทั้งลมก็แห้งแห้งครับเมื่อวานนี้
อืม หลังคาเถียงหลังคาเรือนจนปืดเนาะ
มันดีเนาะ
อืม
มันดี บ่แม่นมันดีเด้อเชฟจาน
หือ
บ่แม่นมันดี
บ่
ขมดี
<coughs> ให้ดีมันไปโรงบาลแล้วบ่ดำ ดีต้องขมแม่นบ่
แม่น ขมดี
อืม
ตอนใหญ่ใหญ่ครับ
ซดเอานัวๆ
ลิ้นโลครึ่งครับ ทั้งต้มทั้งก้อย เฮ็ดแซ่บๆสู่เชฟจานกิน
สงกรานต์ก็บ่ม่วนเนาะบ่ดำเนาะ เล่นน้ำก็บ่ได้อืม
คันแม่นขูพริกผงใส่นำแฮ่งสิคักได้ต้ม
แม่นให้มันเผ็ดๆจักหน่อยเนาะอืม
แซ่บบ่ฝีมือบ่ดำ
อืมจวดจ๊าด
เอาเชฟจานเอาเฮา อืม ฮ้อนเอา อืม โอ้ เอาเด้อเซฟเด้อ
อืม
เล็มเลยบัดนี้ นี่
มื้อใดมากินนำกันเถิงนะมันแซ่บเนาะบ่ดำเนาะ มีแต่ค่ายากไปก็ได้
อืม สดเอา คำใหญ่มันจึงอิ่ม บ่ว่าหยังครับเป็นงัวแซ่บเบิดครับ
อืม คักเนาะฝีมือบ่ดำ
อืม
อำลำ
แซ่บพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสุกแล้วจั่งมาใส่เลือดนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดดิบเดะครับ เราย่างซะก่อน ย่างหอม มันสิได้รสชาติกว่ากัน
มันสิได้กินนั่นหยังก็ถ่านไฟจักหน่อยเนาะ
อืม
มา
อืม อืม
ตัวเหลืองก่อนเนาะ อืม
เล็มเบิดเลยเชฟจานครับ
เข้าท่าเนาะ
บ่ดำก็อิ่มแล้ว บ่แม่นเรือ
<coughs> อืม อืม
ทางต้มก็เปื่อยคักขนาด
อืม
อิ่มอยู่บ่
อิ่มแล้วได้บ่ดำ
โอ้
มันนักใช้เวลาเฮ็ดเนาะแนวนี้เนาะ
อืม
เอา ตัว
โอ้ โอ้ เชฟจานเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ใส่กับหยังก็
เอา
ใส่กับพริก เขาว่า
อืม
เขาว่าหยังก็ คันลมมันเข้านะมันสิเผ็ดเขาว่าเบิ่ง
<coughs>
อันแบบลมบ่เข้าเลยเด้อครับ
โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้ เอาดึงพู้น
อืม
แซ่บๆฝีมือบ่าวดำ โอ้ย นั่งอยู่ห่มหยังล่ะมื้อนี้ ห่ม
ผมพอก
บ่นี่ ดอก
โอ้ดอกสะแบง
ดอกสะแบง
อืม
เอา ลำลาพี่ลำลาน้องได้บัดนี้ มื้อนี้ก็ สงกรานต์มื้อสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นก็เมืองกรุงเทพแล้วได้
แม่นเริ่มกลับนำ
อืม แม่น ก็เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อเป็นห่วงเป็นใย
อืม
ขอบคุณพี่น้องสู่หม้องสู่บ่อนสู่แจบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะขอบคุณ
แม่น
ทุกๆคนนะครับเด้อ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวดำนำแน่ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ